วิญญาณของน้าก็ไม่มีวิญญาณของไฟก็ไม่มีวิญญาณของลมก็ไม่มีวิญญาณของต้นไม้ก็ไม่มีวิญญาณของภูเขาก็ไม่มีเพราะภูเขาก็จัดลงในธาตุดินแล้วสิ่งที่เป็นของแข็งสิ่งที่เป็นของเหลวซาบซึมก็จะเป็นธาตุน้าสิ่งไหนที่เป็นอบอุ่นก็จะเป็นธาตุไฟสิ่งไหนที่พัดไปมา ก็จัดเป็นธาตุลมดินน้ำไฟลมล้นล้วน,วนไม่จัดว่ามีวิญญาณส่วนที่มีวิญญาณเข้าไปคลองสิลยึดถือเอาเป็นเจ้าของก็คือกิเลสท่านพูดมานั้นในทางพุทธศาสนาวัดวาศาสนาะ ก็อาศัยดินอาศัยตอนไม้ถ้าดินน้าไฟลมแต่ว่าอาศัยชั่วคราวในชั่วปฏิบัติไม่ได้หวังจะเอาดินหน้าไฟลมไปเข้าสู่พระนิพพานด้วยเช่นอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อคนทุกข์ก็เหมือนกันไม่ได้หวังว่าเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปพระนิพพานด้วย อ็ยังจะได้เบื่อแน,น่นายแน่คลายแน่ถอนอะไรในตาหูจมูกเลี้ยงกายใจอยู่ทีนี่ถ้าหากว่าเข้าใจว่าพระนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานต้องเอาใจไปก็เป็นความเข้าใจผิดอีกเหมือนกันถ้าอย่างนั้นพระนิพพานก็บกพร่องจะได้เอาใจไปจากรูปขันนามขันอยู่ ใจทีบ่บัญญัติว่าสิ้นกิเลสแล้วคือใจสะอาดก็เป็นแต่สักว่าใจอยู่ของเก่านั่นเองเหตุฉะนั้นท่านจึงบัญญัติว่ารูปเจตสิกนิพพานรูปจิต รูปก็เป็นอย่างหนึ่งจิตก็เป็นอย่างหนึ่งเจตสิกก็เป็นอย่างหนึ่งนิพพานก็เป็นอย่างหนึ่งท่านท่านไม่ยืนยันว่าใจเป็นพระนิพพานพระนิพนพานเป็นใจฉรูปแล้วพ็คือใจเป็นหัวหน้าประพฤติเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพานแล้วจะมาบัญญัติใจเหมือนเก่าก็ไม่ถูกเพราะกายเป็นอันอื่นแล้วเพราะกายเป็นธรรมอนันมาตายแล้วไม่บรญญัติใจเสียส่วนพระละหันที่ยังไม่ตายนั้นบัญญัติใจจิตรุดพ้นจากอาสวะสวนตายแล้วไม่บัญญัติ่าใจ เ็เหลือวิสัยที่จะบัญญัติอีกเหลือวิสัยที่จะมาบัญญัติของหยาบๆส่วนพระหันมรณภาพแล้วไมบญญ่บัญญัติลใจบัญญัติว่าอมตะตังไม่พย,ยัยขมฆตางะตาถึงทำอันไม่ตายใครเป็นผู้ถึงถึงทำอันไม่ตาย ก็ทําอันไม่ตายถึงทําไม่ตายทําอันไม่ตายถึงทําอันไม่ตายอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนเหตุนั้นภาษาลีบุตรปึงจึงบอกพระยมกะว่าคุณจงหาพระระหันในคันห้าเถิด จงหาดูซิหาพลังหันเนี่ยกันฮานั่นก็รูปเสียนั่นก็เวทนาเสียนั่นก็สัญญาเสียนั่นก็สังขารเสียนั่นก็วิญญาณเสียหารู นั่นก็ขมนั่นก็ขนนั่นก็เล็บนั่นก็ฟันนั่นก็หนังนั่นก็เนื้อนั่นก็เอ็นนั่นเกิดกระดูกเกื่อใกกระดูกมากหัวใจตับฟังผื่ไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าสมมติเราเป็นธาุดินนั่นก็เป็นดินเสียทีนี้ถ้าน้ำดีเศรดน้องเกือดเหงือมันคนน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกน้ำไขข้อน้ำมูด อันนั้นก็เป็นธาดน้ำไปเสียไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้สุดโตมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อยอันนั้นก็เป็นธาตุไฟเสียลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนั้นก็เป็นลมเสีย เมทนาความสวยสุขทุกอุเบกขาอันนั้นก็เป็นแต่สักวาเวทนาเสียนี้สัญญาความจำลูกจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำผูดับพระจำธรรมมาลมอันนั้นก็เป็นแต่เสียเป็นเป็นแต่สักว่าสัญญาไปเสียนี่สังขารปรุงแต่งแห่งกิจ บางข่าวนึกดีบางข่าวนึกชั่วบางข่าวนึกดีก็เรียกว่ากุศลจิตบางข่าวนึกชั่ว,ก,ก,ว,ก,ก,วก็เรียกว่าอากุศลจิตบางข่าวนึกกลางกลางไม่ดีไม่ชั่วก็เรียกว่าอภพยกิจก็เรียกว่าสังขารอีกเหมือนกันทีนี่วิญญาณจะกุวิญญาณอาศัยโลกรูปกระทบในตาเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักุวิญญาณ อาศัยเสียงกระทบหูเกิดความรู้ขึ้นเรียกโสวตะวิญญาณอาศัยกลิ่นกระทบจมูกเกิดความรู้ขึ้นเรียกฐานะวิญญาณอาศัยรสกระทบติ้นเกิดความรู้ขึ้นเรียกคิวหาวิญญาณอาศัยโผฏฐะกระทบกายเกิดความรู้ขึ้นเรียกกายวิญญาณอาศัยธรรมเกิดกับใจเกิดความรู้ขึ้นเรียกมนวิญญาณอันนั้นก็เป็นเตตสกวิญญาณไปเถอะ เออกับผมหาพระอรหันในขันห้าไม่ได้เสียแล้วออเออ,เ,อ,อเธอหาพระอรหันในขันห้าไม่ได้ถูกแล้วจริงอยู่ถ้าอย่างนั้นเธอจะยืนยันว่าพระอรหันตายแล้วศูนย์ทำไมส,สารีบุตรกลับซ่อนเข้ามาถามอีกทีนี้คําไม่พูดถามว่า ้าพระอรหันต์ตายมีผู้ถามท่านจะตอบยังไงภาสารีบุตรย้อนถามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงนั้นดับไปแล้วครับจะตอบอย่างนี้เออถูกละดีละดีละอุบายพยามกะอุบายภาษาดีบุตรแก้พยามกะ พยะมกะบอกว่ายืนยันว่าพระรหันตายและศูนย์ศูนย์โดยประการทั้งปวงอีกเท่ด้วยถ้าจะใช้คำว่าศูนย์ก็ศูนย์แต่เพียงโรคก,กวดหลงเท่านั้นสิ่งอื่นไม่ศูนย์เพราะทำอันไม่ตายมีอยู่ผู้ที่เขาถือว่าตายแล้วศูนย์ก็เหมือนกัน ใครเป็นเป็นผู้รู้ว่าศูนย์ก็ผู้มันรู้อยู่นั่นน่ะมันไม่ศูนย์ใครเป็นผู้ไปยืนยันว่ามันตายแล้วศูนย์ผู้ไปศูนย์ซิไปยืนยันถ้าว่าศูนย์แล้วจะรู้อะไรอีกจริงะอรหันบัญญัติไม่ขึ้นใช่แล้วจะบัญญัติผู้รู้ก็ไม่ขึ้น

แั่ตัวไดเป็นโทนิพานเป็นคือธา์ุศิษย์โอ้อันนี้นะคือสำหรับพายในธานบัญยัตสุขว่าเป็นสุขบัญยัตนอกบัญยัตในห่างแม่นนอกแต่ว่าบูมีผูใ้ใดไปยืนยันเอาสุขมาเป็นเจ้าของ ที่นี่บ่ามาเกิดแก่เก็บ,กบตายบ่ามาโลภมาโกรธมาหลงอีกก็ได้จัดว่าเป็นสุขเมื่อใดไม่ลูกขันน้ำขันไม่ได้ไม่ลูกขันน้ำขันก็ได้จัดว่าเป็นสุขแต่ผู้ที่เสวยสุขอยู่ในพระนิพพานเนี่ยมันไผ่เบียดเมื่อดดมีสำคัญเอาไผ่สุข สำคัญว่าใครสุขพ้าพเจ้าก็บอกว่าสาคัญว่าจะของสุขอยู่เดียวเนี่เพราะหมดกลุมสําสคั้นล้วจากสําคัญว่าสุขได้แต่่มีชีวิตอยู่แต่หางวิติสุขข้าพเจ้าที่เจรณาสุขในพระนิพพานตามเป็นจริงของสุขพระนิพพานข้าพเจ้าที่เจรณาทุก นายวัตตาสงสารตามจริงทุงทุกแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ติดอยู่ในเงื่อนทั้งสองถ้าข้าพเจ้าติดอยู่ในเงื่อนในเงื่อนหนึ่งอุปทานและวิญญาณปฏิสนธิของข้าพเจ้าก็มีเหตุนั้นวิญญาณปฏิสนธิและอุปทานของข้าพเจ้าความยึดมั่นถือมั่นจึงไม่มีข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอดีตข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอนาคตข้าพเจ้าและจึงไม่ได้หวงอยู่ในปัจจุบัน น้วฆ่าพระเจ้าก็ไม่ได้สำคัญตัวว่าอยู่ในที่สูนย์นสสารเองด้วยเทวะพระนิพพานนิพพานังพลังศูนยังพระนิพพานเป็นที่ว่างเปล่าว่างจากโลกโกฏหลงว่างจากเกิดแก่เก็บตายว่างจากอุปทานภพชาติทั้งหลาย ถ้านิพพานนิพพานังรมังสุกครั้งนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะมันมีชาติเพราะมันมีพบเพราะมัมีทุกข์มาเกือปนสิ่งไหนที่มีวิญญาณคลองสิงสิ่งนั้นก็ต้องเป็นทุกข์ถ้าอย่างนั้นก็ศูนย์สิ ศูนย์หรือไม่ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันข้าพเจ้าเป็นพระนิพพานนี่เองข้าพเจ้าเป็นผู้ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันข้าพเจ้านี่เองเป็นพระนิพพานเป็นผู้ไม่ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันเพราะหมดการยืนยันและหมดการปฏิเสธแล้วหมดการเขียนหมดการลบแล้ว หมดรายได้หมดรายเสีย,วสวยหมดรายรับหมดรายจ่ายนะใช่เกาะตัวสวยพันิ์านตัวเสวยพันิพานสวยวมุติสุขเพระสุขเกิดจากการพน้นจิเลตอาสวะเสวยวมุติสุขอยู่เก็ดลัง ความว่าพระอรหันยังไม่ตายพระบรมศาสดาย,ยังมีอยู่ยังไม่สิ้นชีวิตเขาเกลตนิพพานเฉยๆขันยังไม่ทันนิพพานพอพระอระหันต์สิ้นชีวิตก็เรียกว่าขันนิพพานเมื่อพระอรหันยังไม่สิ้นชีวิตก็มีแต่กิเลสนิพพานเท่านั้นจึงเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานดับเกลเลสแล้วแต่ยังเหลืออยู่เป็นจะขัน อนุปาทิเสสนิพานดับทั้งเบญจขันด้วยนี่ไม่มาก่อเบญจขันอีกทีงนพระนินพพา,านเป็นของละเอียดที่สุดถ้าสวดาบันมองเห็นพระนิพพาน

พระนิพพาน,พาน,านไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์พระนิพพานไม่ใช่ดินน้ำไฟลมพระนิพพานไม่มีที่อยู่พระนิพพานไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์พระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์เหมือนภายโลกเหมือนฝ่ายโลก เหลือวิสัยของผู้ทุชนคนหนาที่จะเดาดนที่นี่เมื่อเราเห็นความเกิดเก่เก็บตายในวัฏสงสารเป็นทุกข์มากเราจึงจะสำเนียกพระนิพานถูก ถ้าเราไม่เห็นการเกิดการเก่การเจ็บการตายชาติชาติาตพบพบการท่องเที่ยวในวัตพระส,สารมันเป็นทุกข์มาจิตใจของเราก็ไม่ยินดีในพระนิพพานเราก็ตีความหมายในพระนิพพานไม่ออกถ้าว่า เราเห็นว่าชาัดชาติพบพบกกเกิดเกิดเกเกแก่เก็บเก็บแต่ตายแล,ลกก้วโรกปวดปวดลงลงเป็นทุกอย่างเต็มที่ถ้าเราเห็นในจิตในใจของเราโดยเฉพาะตนอย่างนี้แล้วเราก็จะสํำเหนียกพระนิพานถูกถ้าอย่างนั้นเราก็สํำเหนียกไม่ถูก เป็นของเหลือวิสัยของเราเสียแล้วแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่มเหลือวิสัยของท่านผู้อื่นเช่นนักมวยเขายกกดนี้นั่งหนักได้นะแต่ว่าเหลือวิสัยของเราเทว่าเขาไม่เหลือวิสัย